เนี่ยอุ้ยน้ำมันเป็นเหนียวๆนะ มาทีนี้เราก็ใส่น้ำ เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
ความโง่ก็คือว่าเขาต้องกินแห้ง แล้วกูใส่
เออ
ของคุณคืออะไร
ผมผมก็เรื่องของผม โอเค วันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดกันนะครับ ก็เป็นมาม่าอะไรนะ
ต้อนรับแล้วเหรอ
ไม่ต้องต้อนรับหรอก โอเค วันนี้ฟ้าจะมาเป็นหนูทดลอง
แขกรับเชิญ
อา
แขกรั่บเชิญ number one
อ่ามาลองกินมาม่าเผ็ดไอ้ Ghost อะไรนะ
เปเปอร์
Ghost Chicken Pepper อะไรนั่นแหละ เราสั่งมาจาก Shopee นะ เรามีสามกล่องมีมาม่าเผ็ด
ปิดหน้าปะ
มี มี
เออ
มีมาม่าเผ็ดนะ แล้วก็มีขนมกรอบเผ็ด แล้วก็มีโค้กแกะเลยดีกว่ามา
แกะดูเลยดิ
มีโค้กเผ็ดด้วยเหรอ
ใช่โค้กโค้กเผ็ด ต้องลอง โอ้โห
ปกติกินแต่ส้มตำ ส้มตำเผ็ดเผ็ด
อ่า ดูทีละอย่าง นี่
อือหือ ว้าว
นี่บังบังปะ
รสเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้รสเดียวกันหมดเลยดูก่อน จริงๆมันมีมาสักพักแล้วนะราคาก็ลงแล้ว ตอนแรกหาซื้อใน Shopee ยังไม่ได้เลยนะ เราก็ซื้อตอนมันถูก
โอ้ โอ้เป็น Ghost Pepper อ่า
โอเค
เป็นลายเดียวกันหมดเลยนี่
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
เป็นแบบเดียวกันหมดเลยอะมาเผ็ดนี่ก็เป็น Ghost Pepper ความเผ็ดหนึ่งล้าน Scoville นะ ถ้าพริกไทยก็จะอยู่ประมาณหลักหมื่นมั้ง
อืม
เออ อันนี้แปลว่าเผ็ดสุดๆไปเลยแล้วเนี่ย น้ำอันนี้เขาบอกว่าโคตรเผ็ดเลยอันเนี้ย ไม่รู้ว่าในความรู้สึกใครมันจะไปกินว่าไอ้น้ำแบบนี้ แต่ว่าเราอยากรู้เราก็ต้องลอง อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกัน ว่าเรามีอะไรแก้เผ็ดบ้าง หวังว่ามันจะช่วยได้ เป็นขนมกรอบแบบตอนนี้ก็ฮิต มันชื่อ Crispy choco tub ใช่ป่ะ
อืม
Mini Coco Crunch โอเค แล้วก็จะมีอะไรอีกไหม มีอะไรไหมแก้เผ็ดวันนี้เตรียมอะไรมาอีกไหม อ๋อมีมีนมมนนมสดที่แกะแล้ว
นม
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้มีนมสองขวดนะ
มีนมสองอัน
อืม
เริ่มจากการที่เราจะต้องต้มมาม่าก่อน อ่า
แกะเลยเหรอ
แกะเลย คนละกระป๋องไปเลยอ่ะ
ไม่เอาเอาอันเดียวไหม
ไอ้แกะสองอันไปเลยโอ้โห
สองอันเลยเหรอ
สองอันไปเลย คนละกระป๋องไปเลย ง่ายดี แกะเลย ดู อุ๊ย
<laughs>
ฝาฉีกว่ะ
ความเฟลนี้
คือฝาแกะยากอยู่นะ เฮ้ย ทุกคนฝานี่ต้องแกะเบาๆเลยนะ ระวังระวัง นี่ครับ แกะออกมาก็จะเจออย่างแรกเลยคือส้อม เป็นส้อมอย่างนี้นะ ที่เสียบอย่างเงี้ยเข้าไป
เอามาอืม
เฮ้ย อย่างนี้ดีนะ เพราะว่ามันจะไม่ไม่แบบเวลาเราจิ้มไปแล้วมันจะหักออกมา แล้วก็จะมีเอ่อมาม่าเป็นสีดำนะ
อืม
อ่า แล้วก็มีน้ำซอส ที่เป็นซอสแบบดูแล้วน่าจะเผ็ดมากนะ อย่างแรกเลยเราแกะซอสก่อนเลยดีกว่าไหม
อืม
ฟ้าพร้อมยัง
หนูกำลังดูเพราะว่ามันมีวิธีเปิดฝาอยู่นะทุกคน
เอ้าเหรอ มันมีเปิดฝาด้วยเหรอวะ
ใช่นี่มันจะมีเส้น
อ๋อ
เต้นเปิดแค่นี้
อ๋อให้เปิดครึ่งเดียวไว้เทน้ำ
ใช่ อ่าฮะ
ชนบทมากเลยอะไรเนี่ย
อืม โอเคไม่เป็นไรเราพลาดไปแล้วก็เลยตามเลยนะ เนี่ยอุ้ยน้ำมันเป็นเหนียวเหนียวนะ
กินเป็นไง
กลิ่นยังไม่มาเลย กลิ่นไม่ฉุนไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นต้องลองดมดู กลิ่นก็ไม่แรงนะ
ปกติ
ปกติ อืม
กินน่ากินไหม
มากลิ่นเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีเลย
อืม
ใกล้ๆกันเลยมาทีนี้เราก็ใส่น้ำ เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
ความโง่ก็คือว่าเขาต้องกินแห้งแล้วกูใส่
เออ
เขากินขลุกขลิกนี่
เดี๋ยว
เออจริง
จริงความโง่คือมันต้องกินแห้งเว้ย คือคืออันนี้คือเฟลนะเนี่ย
เฟลสองอันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาไว้นี่ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราแกะใหม่ฟ้าแกะใหม่เลยไอ้นี่กูโง่มากเลยอ่ะเพื่อนๆทุกคนแบบว่า ไร้สติมากๆอ่ะ มาทีนี้เราจะไม่เฟลเราจะไม่รีบ อืม เอาส้อมมาจิ้มแล้วเดี๋ยวเทน้ำออกฝั่งหนึ่ง
อืม โอ้ร้อนมาก
ทีนี้เราก็เทน้ำทิ้ง เหนียว หมดซองแล้วนะมันเกาะเส้นมากเลยอ่ะ
มันข้นเหนียวมาก
ข้นเหนียวมากอ่ะ ทุกคนดูดิ แบบหืม
คลุกก่อน
ลองแกะ
หืม
โอ้ย
เฮ้ยกลิ่นมันไก่มากเลยนะ
เออ
แต่ยังไม่รู้สึกถึงความเผ็ดนะยังไม่รู้สึกถึงกลิ่นความเผ็ดนะ
กินความเผ็ดอะไร
เหมือนจะเผ็ดแล้วนะ
คำแรกมันไม่เผ็ดหรอกกินเข้าไปเยอะๆ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เลย
นี่เลยคำใหญ่
แป๊บขึ้นมาหน่อยแป๊บขึ้นมา
มันร้อน
ๆอ่ะกินหนึ่งสอง อืม อืมเข้มข้นมากอ่ะ ใครบอกคำแรกไม่เผ็ด แม่งเผ็ดตั้งแต่คำแรกเลย เผ็ดมากอ่ะ
เฮ้ยเผ็ดมากจริง
อืมจริง โหแบบคือกินคำแรกไม่อยากกินต่อแล้วอ่ะ
โอ้ยเผ็ดจริง
ขนลุก อือ อุ้ยสะอึกเลยอ่ะ
มันรสชาติคล้ายๆซัมยังอะเนาะ
ใช่แต่ว่ามันอีเหี้ยสะอึกเลยอ่ะคุณระวังลูกอีนี่ผิดนะ
เอ้ยจริงเหรอคุณเผ็ดจนสะอึกได้เลยเหรอ
จริง
แต่
ผมเป็นแบบเผ็ดแล้วสะอึกแล้วเผ็ดแล้วแบบ
เผ็ด
แย่แล้วคุณสามารถกินหมดไหมคุณคิดว่า
ไม่มีทาง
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 อือหือ
มันเผ็ดมาก
โอ้
โอ้ยความดันขึ้นเลยนะทีเนี้ยอุยตายแล้ว
ฟิลว่า
ambulance
โห
ซัมยังเผ็ดอะที่มัน
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
ที่มันเป็นรสเผ็ดอะคือกินแรกๆยังไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้คำแรกก็ใช่เลยอ่ะของมันมาเลยอ่ะ
อืมแบบซัมยังมันจะเผ็ดเหมือนตอนสุดท้ายแต่เนี่ยคือ เผ็ดสุดท้ายในคำแรก
มันมีรสชาติไหมนอกจากเผ็ด
งงว่า
โหรสชาติเข้มข้นมากเข้มข้นจริงๆอีกสักคำ อืม
ต้องค่อยๆกินอ่ะ
อืม คำที่สองมันรับได้นะ เฮ้ย จริง เฮ้ยกินหมดได้กินหมดได้แพ้พี่กินหมดได้แต่ไม่รู้ว่าหลังจากกินหมดแล้วอ่ะจะยังไงต่อนะแต่กินหมดได้
คุณมีของแก้เผ็ดอยู่นะขออนุญาตเอาเข้ามา
โอ้โห มาทำภารกิจให้เสร็จ อืม
ต้องค่อยๆกินอ่ะ
เอาที่สะดวก
ไม่สามารถกินแบบหมูมามได้ เพราะมันแสบเหลือเกิน
เฮ้ยแต่คำแรกเผ็ดสุดนะพอคำหลังๆนี่เริ่มเผ็ดน้อยลงนะ ชินอะ
ก็ไม่นะ
อืม สบายสบาย อร่อยมากเข้มข้นคือสามสิบสามบาทถ้าให้เลือกกินระหว่างมาม่าเผ็ดซัมยังอะคือเลือกอันนี้นะ แต่ว่าชอบเส้นซัมยังนะ
อืม
ก็คือคุณสามารถกินอันนี้ได้ทุกวัน
ไม่อะไม่ไปกินทุกวันหรอก แต่ให้เลือกกินมาม่าเผ็ดอันนี้ดีกว่า ถึงใจแบบถ้าเอาเผ็ดอะ คำแรกนี่แบบ คำเดียวถ้าถ้าถ้าไม่กินต่อนี่คือจอดเลยนะ อืม
อืม
อืม ใกล้หมดแล้ว
ถึงกับมีมือสั่นกันเลยทีเดียว
มันจะตายแล้วอ่ะ
ให้แฟนลองชิมดูเลย
ฮะ
แฟนชิมเลยทุกคนคำสุดท้ายครับ อืม
กินหมดจริงเหรอ
อืม
อุ้ย หมดได้ไง
คำแรกเผ็ดแต่คำต่อๆไปรู้สึกเผ็ดเบาลง
ว่าเผ็ดแต่เราไม่สุกเผ็ดนะอ่ะต้องเอาน้ำแข็งก้อนหนึ่งก่อน
มันกินนมแล้วเผ็ดมากขึ้นอ่ะ
หรอ
อืม ให้หนูว่าอร่อยว่ะ
อร่อยเข้มข้น เข้มข้นสุดๆเลยนี่ครับทุกคน crispy
อืม
หมูเหนียวมากอืมเป็นมินิ
เป็นคันชี่
crunchy อืม
อร่อย
อร่อยแต่ มันเผ็ด
อร่อยมากแต่เผ็ดกินให้ดูนะว่ากินหมดได้แต่หลังได้กินหมดไม่รู้เป็นไงเราควรทิ้งระยะไหม
ไม่ต่อเลย หวานน้อยมาก เคล็ดลับปากแดงแก้มแดงนะคะคือต้องกินพริกเยอะๆมันจะแดงเอง
อึด
หมดแล้ว
นี่ทุกคนเป็นโปเตโต้แผ่น อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านหน่อยดิ
ไปบ้านดิ
เขาให้กินเป็น challenge ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อืม
challenge ยังไงอ่ะ
challenge ว่าแบบ
กินแล้วห้ามกินน้ำไง
อืมกินเผ็ดได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงฝามันก็เลยจะเป็นแบบ คล้ายๆใบรางวัลอะใบ Certificate of Achievement เนี่ย is Award ก็เขียนชื่อตัวเอง ใส่ชื่อตัวเองไป เขาจะให้ใส่ว่ากินเผ็ดหมดเนี่ย ภายในกี่นาทีกี่วินาที
แล้วส่งมาให้ใครปะมันเก็บไปดูเอง
นี่ไง มีแฮชแท็กอยู่ น่าจะแบบว่าใส่แฮชแท็กปะ
อืมเฮ้ยหายเผ็ดแล้วกินพวกนี้เนี่ยช่วยได้เยอะนะ
ตัวของหวานไม่ช่วย ดักร้องไห้
หรอ มาดูข้างในกันดีกว่าทุกคน สงสัยน่าจะฉุนนะดูแล้ว
ฉุน
ไม่มีกลิ่นกลิ่นไม่น่าอร่อยเลย กลิ่นแบบเหมือนแบบ พลาสติกแห้งอะ แบบอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรกล่องกระดาษแบบหืนๆอะ
อืมอืม
โอ้โห
เป็นไง
อร่อย
เผ็ดไหม
เอาเลยเหรอ
อร่อยเลยอะยังไม่เผ็ดด้วยไม่รู้สึกเผ็ดด้วย
คุณไม่ challenge เหรอ
อืม
ก็ตั้งเวลาจับเวลาไง
อืม
อืม
ไม่ทันแล้วกินไปเถอะ
อืมหายแล้วคือ
เดี๋ยวดูในนี้เอา
อืม อร่อยกินดิ อร่อยจริงๆไม่เผ็ดเลย อร่อย
อืม
อืม อร่อยจริงๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เหมือนกับพวกพิงเกอร์ทั่วไปเลยเนาะ แต่ว่ามีความเผ็ดแต่ก็ไม่ได้เผ็ดขนาดมาม่า มาม่าไม่แรงสุด อืม
อืมอืม
อืม
อร่อย เศร้า รู้เศร้าอะไรจะร้องไห้มันเผ็ดมาจากมาม่าเมื่อกี้ กินอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อืม น้ำ Ghost Pepper เหมือนกันอันนี้ก็หนึ่งล้านสกอวิลนะ อืมเขาบอกว่าน้ำนี้มันมาจากนรกไม่รู้จริงหรือเปล่า อ่ะเราไม่ต้องเทเยอะแล้วกัน
มันมีความซ่า มีความแบบสู้ซ่า เหมือนเทแบบโค้กน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
อ่ะฟ้าลอง test เลย นี่ลองใส่น้ำแข็งดูหน่อยนะ อะไรที่ว่าเผ็ดวะ
ไม่เผ็ดเหรอ
เฮ้ยมันฉุนว่ะ อุ้ย เอาเรื่องว่ะ
เผ็ดเหรอ
อืมมันเหมือนพริกไทยอ่ะ
ไม่กล้ากินเลยอ่ะ
มันเผ็ดแล้วมันเหมือนกับ มันเผ็ดทั่วปากเลยอ่ะกินเข้าไปอ่ะ ห้ามสำลักนะ
ไม่ไม่กล้ากินอ่ะ
ขอเตือนว่าห้ามสำลัก คือกินเข้าไปนิ่งๆเหมือนโค้กใส่พริกอะ
ก็แย่ดิ
แต่ไม่มีกลิ่นพริกนะ แต่มีความเผ็ด
เผ็ดมากไหม
ไม่มากแต่เผ็ดแต่รู้ว่าเผ็ด อืมคน
ไม่กล้ากินอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
<coughs> ฉุน
เออสม
ฉุน อืม
ต้องปิดจมูกกินหรือเปล่า
สำลักแล้วกันแค่นั้นขอแค่นั้นพอ ไม่เผ็ดมากแต่เผ็ด เหมือนมีความเป็นพริก แต่ว่าไม่มีกลิ่นพริก
feel พริกไทยมากกว่าเนอะ
อืม feel พริกไทย
รสชาติแปลกประหลาดมาก
แฟนมาชิมดิ อืมรสชาติแปลกประหลาดใช่ไหม
เป็นรสชาติที่ไม่เคยไม่เคยรับรู้ตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่
มันจะเป็น feel พริกไทยอ่ะ
ฉุน
ไม่น่าดมเลย
ฉุน
เหมือนแบบพริกไทยผงๆอ่ะ
ฉุน
ผสมอยู่ในน้ำโค้กแต่ก็กินได้นะ
อ่ะอันนี้ก่อนด้วย กินได้ไม่เผ็ดมาก แต่ว่าฉุน
รสชาติไม่ได้แย่
ฟาชนเอามากินแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมชอบขนมนี้มากเลยอ่ะ อืม ชอบมากเลยอ่ะ
ไม่แต่กินไปเยอะๆก็ก็ก็แย่แล้วนะ
เหรอ
<laughs> น้ำเนี่ย
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วทุกอย่างนี่กินหมดแล้วเนาะ ก็คือเสียดายมาม่าสองกระป๋องนั้นมากเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
พี่นายให้คะแนนดีอันไหน
อืม ถ้ามองในมุมความอร่อย อันนี้เอาตัดออกกันเลย อันนี้ อันนี้รู้สึกแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยโดนใจ เอาพี่ให้อันนี้แล้วกัน เพราะกินง่ายเป็นขนม
เออเหมือนกันอันนี้
อันนี้อันนี้กินได้
กินได้ อันนี้อร่อยแต่มันทรมานไปหน่อย
เออ ร้อนท้องเลยนะตอนนี้ก็คือรวนๆ
อืม มันเผ็ดระยะยาวอ่ะมันเผ็ดยาวอ่ะ
อืม ก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปลองนะครับ ตอนนี้ราคาก็ย่อมเยาวมาก ใน Shopee search เลยขนมเผ็ดมาม่าเผ็ดก็เจอหมดทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเผ็ดก็เจอนะ ก็สำหรับฟ้าก็แนะนำตัวนี้ใช่ไหมที่แบบเอาไปลองกินดูดู
ใช่อร่อยอันนี้เด็กก็กินได้แหละเด็ก
อุ้ยเด็กเด็กแค่ไหนอะ
เด็กปหก
โอ้โหไม่ต้องเด็กกินเผ็ดมากอะเออ
<laughs> แต่ว่าเขาห้ามเด็กกินนะเนี่ย
ใช่เขาเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ค่อนข้างอันตรายนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน แม่งอร่อยทุกอย่างอ่ะในนี้ก็อร่อย เออ ไปเถอะ เลิกเลิกเลิก อร่อยทุกอย่าง